สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยค่ะวันนี้เราเจอกัน สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันชนุตราเพชรมูลและคุณสำราญรอดเพชรนะคะสวัสดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องงามครับ
คุณหมิวติดภารกิจหนึ่งวันนะคะ
ลายกนก
ใช่ค่ะไปถ่ายรายการ
ครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเคยแล้วครับวันนี้หนีไม่พ้นแล้วครับเรื่องเดียวเอาไว้อิ่มไปอีกทีนะเรื่องไทยกัมพูชา
ค่ะ
ถามกันเยอะจะจบลงเมื่อไหร่ความสูญเสียเป็นยังไงโอ้ทำไมมันดื้อด้านอย่างนี้ฮุนเซน นะ
แล้วเห็นว่า ตระกูลฮุนเซนจะลี้ภัยด้วยนะคะจะเป็นยังไงล่ะเรื่องนี้
มีการปล่อยข่าวมีการปล่อยข่าวแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องตามไปดูแล้วครับว่าจริงไม่จริงแต่ว่าถ้าเราดูสถานการณ์โดยรวมแล้วนี่
ค่ะ
ตลอดพรมแดนนะตั้งแต่อุบลยันจังหวัดตราด น้องงามก็แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนี่ สู้รบกันทุกแนวรบ
ใช่
ทั้งสามจุดเลยทัพภาคสองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็กองกำลังจันทบุรีตราด จะจบลงเมื่อไหร่คือคำถามใหญ่ เราจะใช้ตัวช่วยหน่อย
ค่ะ
นะฮะไปพึ่งพาความรู้ของท่านเลยครับประเมินสถานการณ์ดูกับใครครับ
พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะคะอดีตผบ.ศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการกองทัพไทยตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะพลโทนันทเดชค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชนุตราสวัสดีคุณสำราญครับ
สวัสดีค่ะ
ก็สู้กันทุกแนวรบแล้วตอนนี้ โอ้นี่
ครับ
เพจทัพบกทางกระแสเช้านี้บอกว่าเฉพาะกองทัพภาคที่สองอ่ะ
ค่ะ
ท่านนันทเดช บี เอ็มยี่สิบเอ็ด
ครับ
ถล่มเรานี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้ง
โอ้โห
กระสุนจรวด ห้าพัน นัดน้องงาม
อ่า
โดรนพีชีพสามสิบสามพื้นที่อันนี้เอาเฉพาะกองทัพภาคที่สองนะ
ครับ
เขมรกำลังทำอะไรเราครับสู้เพื่ออะไรครับทั้งที่รู้ว่าสู้เรายากนะ
อืม
ทั้งทั้งที่รู้ว่าสู้แล้วแพ้
ใช่
ค่ะ
ก็ยังสู้
เพราะอะไรฮะ
มันมันมีมันต้องจะเราเราต้องดูต้องปัญหาภายในของกัมพูชาเองนะครับเรื่องนี้ คือฮุนเซนเนี่ยนะไม่สามารถแก้ไขปัญหาของประเทศ ด้วยวิธีปกติได้
ครับ
นะครับ เพราะว่ากระแสการต่อต้านของฮุนเซนจากปัญหาเรื่องเศรษฐกิจจากปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงาน นะครับจากปัญหาเรื่อง การขาดแคลนเงินตราในต่างในในประเทศซึ่งต่างประเทศก็ไม่ให้ยืมแล้ว
ฮะ
นะครับ มาถึงจุดที่ประชาชน เริ่มจะชุมนุมต่อต้านแล้ว
อืม
นะครับเมื่อถึงจุดนี้ฮุนเซนเราคิดว่า จะต้องหายังเรื่องเก่า เอาปัญหา เรื่องการมีเรื่องกับประเทศเพื่อนบ้านมาเป็น
ครับ
หัวข้อก็ยังดีกว่าเพราะยังถ่วงเวลาไปได้สองสามเดือน
ค่ะ
อื
อืม
นะครับ
ม
นี่นี่คือนะและ ปัญหาอันที่สองก็คือ สหรัฐกับจีนเนี่ย ต้องการให้ฮุนเซนตั้งรัฐบาลผสม
อ่ายังไงคะ
กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะ เอ่อคือหนึ่งเนี่ยทางสหรัฐเนี่ยต้องการให้ตั้งกับ สมรังส้มรังสีนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นอยู่ที่ยุโรป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทางจีนเนี่ยต้องการให้ ตั้งร่วมกับเจ้านโรดมจักราวุธ
อื
ครับ
ซึ่งเป็น
ม
หัวหน้าพรรคฟุนซินเปก ที่จีนสนับสนุนอยู่ นะครับ
อืม
อันนี้น่าจะตั้งง่ายกว่า
อ๋อหมายถึงว่าจีนเองก็ตามอเมริกาเองก็ตามนี่ ต้องการให้เปลี่ยนแปลงในกัมพูชาโดยการตั้งรัฐบาลผสมอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับเพื่อเพื่อลดอำนาจฮุนเซนนะ ควบคุมให้ฮุนเซนดำเนินการตามระบอบ นี่เป็นข้อเป็นเป็นข้อ เรียกร้อง ของทางประเทศมหาอำนาจสองประเทศ
ค่ะ
นะครับ
เหรอฮะ
เพราะฉะนั้นฮุนเซน แทบจะไม่มีทางก็ต้องใช้สงครามเนี่ยถ่วงเวลา อย่างน้อยๆก็ยืดเวลาไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้
ใช้สงครามถ่วงเวลา
นะ
อืม
อืม
อันที่สามก็ฮุน
สุดท้าย
ฮุนเซนเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยเรากำลังอยู่ในภาวะที่ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
เขากำลัง
นะฮะเราประสบปัญหาน้ำท่วม
อืม
เราประสบปัญหาสแกมเมอร์
ฮะ
ซึ่งปะปนอยู่ใน ฝ่ายบริหารและสสของเราหลายคน
ค่ะ
นะ เราประสบปัญหาที่ว่าเรายังไม่รู้ต้องเลือกตั้งใหม่หรือเปล่า
อื
ครับ
ม
เราต้องยุบสภาหรือเปล่าในวันที่สิบสองธันวา
ไม่ยุบแล้วยี่สิบสิบสองนี่ไม่ยุบแน่
ไม่ยุบแน่
ปัญหาว่าปัญหาฮุนฮุนเซนจะยอมเหรอท่านนันทเดชยอมตั้งรัฐบาลผสมเหรอ
แต่
เออ
นั่นเลยก็นี่ไง มันถึงเลือก วิธีที่จะสร้างสงครามขึ้นมาเพื่อ ยืดสถานการณ์กดดันต่างๆเหล่านี้ออกไป
อื
ค่ะ
ม
นะ การสร้างสถานการณ์คราวนี้ของฮุนเซนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเตรียมตัวมาอย่างดี
อืม
อืม
นะเช่น จะจะมีการถ่ายทอดทั้งคลิป วิดีโอ TikTok Facebook ให้เห็นถึงความไม่พร้อมของกัมพูชาเมื่อเกิดการยิงกันขึ้น จะเห็นว่านักเรียนยังไปเรียนอยู่เลยต้องวิ่งหนี
ครับ
อื
นะนะฮุนเซนเองก็มาร่วมบัญชาการรบในชุดพลเรือน
ม
อืมอืม
ใช่ไหมใส่เสื้อฮาวายมาทุกคนมาเหมือนกับรีบมากันโดยที่ไม่รู้แต่ความความจริงมันรู้แล้ว คือเป็นการพยายามสร้างสถานการณ์ให้ให้เห็นว่าไทยเป็นฝ่ายรุกรานก่อน
ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวงนี่คือเกมซื้อเวลาเท่านั้นเองว่าไปแล้วเนี่ย
เกมซื้อเวลาครับ
อ้าวเหรอ
จะซื้อเวลานานถึงสามเดือนเลยเหรอคะพลโทณัฐเดชคะ
คงได้ประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้
อ๋อ
จะลากยาวขนาดนั้นเลยนะคะ
ได้สักเดือนเป็นอย่างน้อยประมาณว่านะ
อืม
อืม
ประมาณแต่ว่า ทำศพคนตายกล่าวหาอะไรหลังจากหยุดยิงแล้วนะฮะ
อา อา ค่ะ
หรือซื้อเวลาเพื่อให้ลากขึ้นโต๊ะเจรจาอีกครั้งหนึ่งซึ่งไทยไม่ยอม
ไอ้นั่นแน่นอน
อันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมแต่เขา
ไอ้นั่นแน่นอนอ่าไอ้นั่นแน่นอน
แต่เรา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 ไม่รับมุกนี้แล้วตอนนี้ใช่ไหมฮะ
อื ม
มันก็ลำบาก
ค่ะ
เออ
คุณสำราญที่เราจะพูดว่าเราไม่รับมุกนี้
เอาไม่ไม่เฉพาะหน้าเรายังไม่เอาเราต้องเราต้อง
อ่าเฉพาะหน้าเดียวไม่เอา
เราต้องให้เขาสิ้นสภาพก่อนถึงจะเอาอืม
ตอนนี้ อันอันนั้นคือความตั้งใจของเรา
ค่ะ
อ๋อ
แต่เราจะแต่เราจะทำได้ตามความตั้งใจไหม ในเย็นนี้หรือพรุ่งนี้ นะครับผมเชื่อว่าประเทศมหาอำนาจหลายประเทศจะต้องออกมาเรียกร้องให้มีการหยุดยิง
อืม
นะครับ อาจจะเป็นจีนด้วย
พรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะอาจจะมีจีนด้วยเหรอ
นะ พรุ่งอย่างเย็นอย่างเย็นนี้ตั้งแต่เย็นนี้ขึ้นไปหรือพรุ่งนี้นะครับ
เหรอ
ก็คงจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาเห็นว่าปล่อยเราปล่อยเราถล่มกัมพูชามาแล้วสามวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ต้องรีบทำซะ
ต้องรีบทำภายในสองวันนี้แหละเอาให้มัน
นะครับ
อืม
หมอบราบคาบแก้วไปเลย
อ่า
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
คุณสำราญลองคิดว่าเราทิ้งระเบิดสามลูกใช่ไหมกับทิ้งระเบิดสิบลูกเนี่ย แม่งได้คุณได้ผลเท่ากันในสายตาของชาวต่างชาติ
ไหนๆก็ไหนๆอืม
ค่ะ
เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้มันรู้เรื่องไป
อืม
ใช่ไหม
ให้มันจบในสามวันถ้าพูดกันไม่ต้องจบในรุ่นเราหรอกให้จบในสามวันนี้แหละ
เออ เอาให้จบในสามวันนี้แหละ
พูดไปเหมือนเราหิวสงครามนะจริงๆไม่นะ
มันเหมือนกับหิวแล้วแต่มันเป็นความจำเป็นนะแล้วช่วงเวลาเราไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจที่จะเป็นดื้อรั้น ทำแบบอิสราเอลหรือทำแบบเอ่อรัสเซียทำยกตัวที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดก็คือตัวอย่างของประเทศมหาอำนาจนะฮะ
อา ค่ะ
อืม
แต่เราเป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่ง แล้วก็ภาพความที่มันเรามีกำลังรบ นะครับสูงกับกับกัมพูชามาก
ค่ะ
อันนี้มันมันทำให้ ประเทศมหาอำนาจต่างๆจะหรือรวมทั้งประเทศไม่ใช่มหาอำนาจก็จะออกมาร้องขอให้หยุดยิง
เมื่อวานนี่ผมกับคุณเหมียวสัมภาษณ์
ค่ะ
อดีตผบแม่ทัพฟ้านะฮะพลเอกพลอากาศเอกมานัสเนี่ย
อ่า
ท่านบอกว่าจริงๆเนี่ยนะความชอบธรรมของเราเนี่ยนะ สามารถไปถึงไปหย่อนไข่ หย่อนระเบิด ที่ห้องทำงานฮุนเซนยังได้เลยเนี่ยตอนนี้เพราะเขาบัญชาการรบอยู่อันนี้เป็นไปได้เหรอ
อันนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อ่า
คือเราก็พูดว่าถ้าเผื่อเราเป็นประเทศมหาอำนาจอย่างอิสราเอลเนี่ยหรือมีประเทศคนหนุนหลังแบบเข้มแข็งจริงๆเนี่ยนะ
อาจจะได้
อย่างอิสราเอลเราก็ทำได้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่เราในปัจจุบันเนี่ย เราไม่มีประเทศมหาอำนาจไหนหนุนหลังเราอย่างชัดเจนออกมา
อืม
ใช่ไหมเราจะทำอย่างนั้นก็ทำไม่ได้ ในขณะที่ถ้าเผื่อเราทำอย่างนั้นจะทำให้ประชาคมโลกสงสารกัมพูชาขึ้นมา
อ๋อใช่ใช่อาจจะพลิกกลับก็ได้นะเออ
ครับ
อืมเอาเป็นว่าเราทำให้เขาสิ้นสภาพความเป็นภัยคุกคามนะคาสิโนชายแดนฐานใหญ่ปฏิบัติการเนี่ยนะเราต้องเอาให้หมอบราบไปเลยให้เขาสิ้นสภาพความเป็นภัยคุกคามรวมทั้งตีนเขาด้วยตีนเขากำลังเยอะตอนนี้เท่าที่ทราบมา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ผมก็ผมก็ไม่ผมก็สงสัยว่าทำไมเราไม่เร่งนะฮะอันนี้ผมผมบอกว่าจะทิ้งแค่ สามลูกหรือสิบลูกมันก็ไม่ต่างกันแล้วตอนนี้นะเราจัดการให้หมดสิ่งที่เราต้องทำก็คือเมื่อหยุดยิงแล้วเหตุการณ์จะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้
เออ อ๋อใช่ใช่
นะ
นี่คือโจทย์
เหมือนข่าวที่แล้วไม่ได้คือ
อืม
พอหลังจากหยุดยิงแล้วกัมพูชาจะเข้ามาตอแยตามแนวชายแดนอีกเป็นนะ นะซึ่งเราต้องจะต้องไม่ยอม
อืม ค่ะ
คือคือต้องส่งเสียงว่าพอแล้วพี่พอแล้วครับขอเถอะขอเถอะต้องกราบกรานจริงๆอย่างนั้นใช่ไหมฮะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายความอย่างนั้นหมายความว่า เราจะต้องพยายามที่จะ ควบคุมพื้นที่ให้แน่นแฟ้นต้องไล่ทหารกัมพูชาออกไปให้หมดตามแนวชายแดนไทยแม้เราจะต้องลุกเข้าไปเกินเอ่อเขต
อืม เขตเส้นปฏิบัติการ
สีแดงซึ่งเป็นเขตของกัมพูชา
เส้น อ่า
นะฮะ เราอาจจะลุกเลยพื้นที่ขอบหน้าการรบไปสักกิโลสองกิโล
ครับครับ
นะพอหยุดยิงแล้ว ก็ค่อยมาต่อรองพูดคุยกัน
ปราสาทตาควายอย่างนี้ต้องจบภายในวันนี้พรุ่งนี้ไม่เกิน
นะฮะ อ่าต้องมันต้องจบภายในวันนี้ครับ
อืม
อย่ามากลัว ว่าจะต้องไปทำลายโบราณวัตถุวัตถุอะไร
ท่านรัฐเดชคิดว่าสองวันนี้ ประเทศที่สามที่สี่ที่ห้ามาแน่ใช่ไหมฮะ
มาแน่ครับตั้งแต่เย็นนี้นะถึงพรุ่งนี้เนี่ยต้องมาแน่
ค่ะ
อืม
เพราะมันเพราะเขาให้เวลาอย่างน้อยให้เวลาเรามาสามวันแล้ว เขาก็ให้เราเวลาเรามามากพอสมควรเหมือนกัน
คิดว่าจุดไหนบ้างที่จะต้อง รีบเผด็จศึกเสียเลยคืนนี้วันนี้
วันนี้ก็ปราสาทตาควาย นะปราสาทตาควายเนินสามห้าศูนย์นี่เราเอาให้หมด
อืม
อืม
แล้วก็รวมทั้งด้านจันทบุรีตราดด้วยนะเมื่อวานก็
ครับด้านจันทบุรีตราดก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ
นะฮะอืม
ค่ะ
เพราะว่านั่นเป็นพื้นที่ราบ
อา
กัมพูชายิ่งในพื้นที่ราบแล้วกัมพูชาไม่มีทางมาสู้เราในพื้นที่ราบ
อีกพื้นที่หนึ่งนี่กองทัพภาคที่หนึ่งเมื่อวานก็หนองหญ้าแก้วเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
แล้วก็แม่ทัพไก่ก็ท่านก็แข็งแรงนะ
ครับ
แม่ทัพภาคที่หนึ่งนะฮะแต่ว่าหนองจานเนี่ยยังไม่เคลียร์เคลียร์ไม่เสร็จนะเพราะมีปัญหาทุ่นระเบิดเยอะ
วันนี้ต้องเสร็จ
มีทุ่นระเบิดเยอะทำไงดี
เราต้องยึดพื้นที่ให้เกินไว้ก่อน
อืม
ค่ะ
กัมพูชาทหารกัมพูชาเดินเส้นทางไหนเราก็ต้องเดินเส้นทางเดียวทหารกัมพูชาไปยึดพื้นที่ ให้เกินแล้วค่อยมาเคลียร์ระเบิดเสร็จแล้วค่อยคืนพื้นที่ที่เรายึดได้ นั่นคือวิธีที่ดีที่สุด
อืม
อืม
โจทย์ใหญ่ของเราดังนั้นเนี่ยคือ ถ้าจบแล้วรอบนี้จะเหมือนเดิมไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
จะเหมือนเดิมไม่ได้
ไม่ได้แม้แต่น้อย
จะให้กัมพูชามาตอแยเหมือนเดิมไม่ได้
ค่ะ
อืม
และอย่างน้อยๆเราก็ต้องจบ นะต้องจบอย่างน้อยๆเขา พรุ่งนี้เขามาขอให้เราเจรจาเราอาจจะผัดผ่อนไปได้แล้วสองสามวันแต่จะเกินนั้นไม่ได้ละ
เที่ยวนี้ถ้ามหาอำนาจ
เพราะเรา
มหาอำนาจมานี่ เขาจะมาแรงกว่าเดิมไหมแรงกดดันต่อเรา
ก็คงไม่คงไม่แรงกว่าเดิมแต่มันทำให้
หรือว่า
มันจะทำให้กระแสโลกหันไปสงสารกัมพูชาหันไปช่วยเหลือกัมพูชาต่อ นะเพราะ ไม่ว่าประเทศไหนในโลกมองมาแล้วว่าเรารบกับกัมพูชาเนี่ย เรามันเหมือนรังแกเด็กอะ
อืม <laughs>
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเด็กมันนั้นเด็กมันร้ายก็ไม่รู้
เด็กมันร้ายเด็กมัน กวนโอ้ยเด็กมันน่ากระทืบภาษาชาวบ้านนะ
อืม
พอดูคุณมาเนตเองก็เหมือนจะเล่นสองหน้าอยู่เหมือนกันนะคะสงสารถึงไทยขอให้ขอให้หยุดหยุดการสู้รบหยุดกำลังแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเองก็บัญชาการอยู่เหมือนกัน
อืม อ่า
หยุดแต่เมื่อวานเขาก็ทุบมาเต็มที่เหมือนกัน
ใช่
เมื่อคืนก็ทุบมาเต็มที่
นี่เขาเขายังไม่ยิงนั่นนะท่านอัศเดชไอ้ พี เอช แอล ศูนย์สามเนี่ยนะ คิดว่าจะได้ยิงไหมแล้วก็มันหรือว่าจีน
ถ้าเบอร์ยิง ถ้าเบอร์เขายิงมาถึงกัมพูชานะ คราวนี้เรามีเหตุผลที่ถึงกัมพูชาเขาก็รู้
อ๋อเขาไม่กล้ายิงไม่กล้ายิงหรือว่า
การถึงถึงถึงพนมเปญแน่ถ้าเบอร์ยิงมา
ถ้าเขายิงมาคือหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะนะมันถึงโคราชอะนะประมาณว่า
ครับถ้าเบื่อเขายิงมาแล้วพนมเปญไม่เหลือ
พนมเปญไม่เหลือแต่ว่าที่เขาไม่เขาไม่กล้าเพราะว่าโดนกลัวถล่มพนมเปญหรือว่าจีนยังไม่
ใช่เขา
หรือว่าจีนยังไม่ให้โค้ด
เขาไม่ได้กลัวพนมเปญถล่มบ้านฮุนเซนน่ะโดนแน่
อ่า
อ๋อหรือว่าเขากลัวจีนหรือว่าจีนไม่ให้รหัสมา
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ไม่ให้รหัสมามันเป็นความยับยั้งชั่งใจที่เขาก็รู้
อ๋อ
ว่าอาวุธชนิดเนี้ย เผื่อมันเราเขาใช้เลยชายแดนไปขนาดไหนเราก็ต้องโต้ตอบกลับมาขนาดนี้ตอนนี้เราก็ เลยก็ไปประมาณสี่สิบกิโลแล้วสี่สิบห้าสิบกิโลแล้ว
อ่า ค่ะ
พยากรณ์ดูแล้วนี่
เพราะถ้าเผื่อ เอาครับ
เผื่ออะไรครับ
เอาเลยฮะคุณธรรมดาเอาเลย
อ๋อไม่ไม่ ผมกำลังจะเรียนถามว่า เมื่อกี้ที่เราตั้งโจทย์ว่ามหาอำนาจเนี่ยอยากให้เกิดรัฐบาลผสม
อืม
หรือความปรองดองในกัมพูชาประมาณนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คิดว่าสุดท้ายจะทำได้ไหมหรือว่าจะเหลวเป๋ว
ก็เสนอทางอย่างจีนเนี่ยเสนอให้ให้ฮุนเซนกับครอบครัวไปลี้ภัยได้ที่ประเทศจีน
อืม
ถ้าเผื่อ มีการจัดตั้งรัฐบาลผสมหรือเกิดถ้าเกิดตั้งรัฐบาลผสมแล้วเกิดพลาดพลั้งอะไรไป
อืม
จีนก็จะช่วยดูแลให้
ค่ะ
คำว่ารัฐบาลผสมนี้นี่ที่ มีเบาะแสมาเนี่ยคือ ไม่มีฮุนเซนอยู่ในอำนาจแล้วใช่ไหม
มีครับมีฮุนฮุนเซนจะอยู่ในอำนาจก็ได้แต่หมายความถึงว่า ทั้งหมดมันจะต้องเป็นการพิจารณาของคณะรัฐบาลซึ่งมันมีสองฝ่ายทั้งฝ่ายฮุนเซนทั้งฝ่ายเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการตัดสินใจโดยฝ่ายฮุนเซนแต่ฝ่ายเดียว
โอกาสเกิดคงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือถึงแล้ว
ไหนฮะ
รัฐบาลผสมเนี่ย
โอกาสเกิดในในห้วงเวลาต่อไปมันมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน
อ๋อเหรอครับ
มันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ในช่วงสองสามเดือนนี้ผมคิดว่าฮุนเซนคงไม่ยอมลงจากอำนาจได้ง่าย
โอเคครับ
เพราะว่าห่วงหน้าพะวงหลังเรื่องสมบัติมากมาย
ครับครับอ้าวได้ตามนี้ก่อนกราบขอบพระคุณนะครับท่านนันทเดชครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพลโทนันทเดชค่ะ
สวัสดีครับ พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะครับอดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษของศูนย์รักษาความปลอดภัย กองบัญชาการทหารสูงสุดสมัยโน้นนะปัจจุบันเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย
ก็ตอนนี้ที่พลโทนันทเดชบอกก็คือเอาให้ราบคาบกันไปก่อนนะคะ
ใช่ใช่แต่เราหย่อนสามลูกเท่ากับหย่อนสิบลูกอ่ะ
เอาให้มันจบที่ตอนนี้แหละสักสามวันนะคะ
ให้มันจบ
อัปเดตล่าสุดค่ะในเพจกองทัพบกทันกระแสนะคะช่วงเวลา สิบนาฬิกาค่ะพื้นที่ของกองทัพบกค่ะกัมพูชายังโจมตีอย่างหนักนะคะทั้ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โดรนพีชีพนะคะฝ่ายไทยก็ตอบโต้อย่างได้สัดส่วนละค่ะส่วนในพื้นที่ฝั่งกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะบ้านหนองยะแก้วหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองเนี่ยควบคุมพื้นที่ได้แล้วนะคะบ้านหนองจานอยู่ระหว่างปฏิบัติการค่ะเข้าควบคุมพื้นที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการต้านทานอย่างหนักเหมือนกันจุดนี้นะคะบ้านคลองแผงค่ะหน่วยเฉพาะกิจที่สิบเอ็ดก็สามารถเข้าควบคุมพื้นที่บางส่วนค่ะพร้อมทั้งมีการวางลวดหนามตลอดแนวไว้เบื้องต้นแล้วนะคะตอนนี้ก็มีบ้านเรือนประชาชนบ้านเรือนพลเรือนได้รับความเสียหายหลายพื้นที่ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะ